ครับในพวกผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาอยู่กับสลีเพลากระบะนะครับคันนี้สเปคมาตรฐานก็คือ180กว้าง180นะครับยาวที่3เมตร50นะครับ และเหล็กรางน้ำ4นิ้วเสริมด้วย3นะครับคันนี้ก็มีฝาท้ายเปิดด้านข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ได้กระทะเป็นกระทะขอบ17นะครับ มีไฟท้ายสะท้อนแสงให้นะครับ ตัวนี้คันนี้ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงครับเพราะว่ามันอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะครับคันนี้ก็ลูกค้าต้องการ เป็นในราคาที่ 37,000 บาทนะครับ ได้แบบนี้นะครับหัวแรกมีที่อัดจระบีนะครับ เหล็กรางน้ำ4นิ้วนะครับเสริมด้วย3คันนี้ก็ ส่งที่อำเภอเมืองเลยนะครับบ้านปากวังสะพุงนะปากปวน อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ คันนี้ฝาท้ายก็สามารถเปิดออกได้นะครับ คันนี้บรรทุกไม่เกิน4ตัน5นะครับไม่เกิน4ตัน5นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่วิชัยนะครับ 083-338-3507 นะครับ 083-338-3507 นะครับ ช่วงล่างแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าครับ ครับก็มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ เป็นเพลากระบะนะครับ อันนี้ต้องขอสอบถามก็เห็นรถแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ เหมาะสมกับราคา ก็ดูแข็งแรงดี
ใส่รถ เหมาะสมไหมสีแข็งแรง
ครับผมตัวนี้เราอยู่บ้านไหนครับ
บ้านปักพวนครับพี่
ปากปวนอำเภอ วังสะพุงนะ
ใช่ครับ
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลย
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต นะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้านะครับ สั่งทางออนไลน์นะครับ สั่งทางออนไลน์ได้รถจริงไหมครับ
จริงค่ะ แล้วก็ไม่ได้
ได้
มัดจำด้วย
ไม่มัดจำเพราะว่าใกล้เนาะ
อยู่ใกล้ๆ ค่ะ
<laughs> ถ้าไกลต้องเก็บนะครับต้องชี้แจงท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า เราเดินทางไปมันต้องมีค่าน้ำมันนะครับเพราะเราไม่เห็นหน้ากันไม่รู้ใจกันนะครับ อย่างนี้คือบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ไกลมากนะครับผม นี่ส่งจริงนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆครับ